สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกทุกคนนะคะ กลับมาอยู่กับคุณครูมดในชั่วโมงที่ 5 แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนไปเรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนที่อยู่ในห้องเรียนของเราเนี่ยแหละ เอาล่ะคุณครูมีเกมเล็กๆ ให้นักเรียนเริ่มเล่นก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เอาเตรียมตัวให้พร้อม คุณครูจะขึ้นรูปให้และเด็กๆตอบเป็นภาษาอังกฤษนะ ตอบด้วยนะจะได้ฝึกนะ รู้เปล่า เอาเตรียมตัวไปพร้อมกันเลยค่ะ 2 1 รูปที่ 1 ค่ะ มันคือ ruler รูปที่ 2 ออกเสียงค่ะ eraser รูปที่ 3 pencil รูปที่ 4 ตอบเลยสีเทียเรียกว่า crayon ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอบแรกอาจจะยังรู้สึกว่าไม่ทันตื่นเต้น ลองดูใหม่อีกสักครั้งหนึ่งเอาเตรียมตัวค่ะ 3 2 1 รูปแรกค่ะ pen รูปที่ 2 book ออกเสียงเขิดด้านหลัง รูปที่ 3 class room เก่งค่ะ รูปที่ 4 ที่ใส่ดินสอว่าไง pencil case เยี่ยมเลย ต่อไปเด็กๆหยิบเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ เล่มสีชมพูเล่มแบบฝึกหัดแล้วเปิดหน้า 5 ค่ะ เมื่อนักเรียนได้หน้า 5 แล้วนะคะ หน้า 5 จะให้นักเรียนโยงเส้นค่ะ จับคู่นะ เท่านั้นเองนักเรียนโยงไปได้เลยเร็วคุณครูรอไปพร้อมกัน โยงเลย ไม้บรรทัดก็ได้หรือไม่ใช้คุณครูไม่ได้ว่าอะไรเอาโยงเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะไปในส่วนของหน้าที่ 6 หน้าที่ 6 เขาให้ทำอะไร เขาให้วาดรูปประกอบคำศัพท์ที่กำหนดให้นะคะ มันจะมีทั้งหมด 5 รูปนักเรียนก็วาดเลยนะคะ นี่ค่ะคุณครูวาดให้ดูเป็นตัวอย่าง นี่ 1 รูปเป็นไงล่ะ crayon เห็นไหมคะ คุณครูได้ crayon มาแล้วรูปหนึ่ง เด็กๆก็วาดให้ครบทั้ง 5 รูปเลยนะ นี่นะคะก็จะเป็นกิจกรรมทบทวนคำศัพท์ที่เราเรียนมาทั้งนั้นเลยเนาะ เสร็จแล้วหน้าต่อไปนักเรียนย้อนกลับมาหน่อยค่ะที่หน้า 4 นะคะ หน้า 4 เนี่ยคุณครูจะให้นักเรียนระบายสีทั้ง 5 รูปภาพเลย เมื่อนักเรียนระบายสีเสร็จแล้วทั้ง 5 รูปภาพนะ ให้เด็กๆนะคะสะกดคำศัพท์ ขอย้ำว่าสะกดคำศัพท์พร้อมคำอ่าน แล้วส่งคลิปวิดีโอกลับมาหาคุณครู เช่นรูปที่ 1 นะคะ คุณครูเห็นเป็นรูปตู้คุณครูก็สะกดเลยค่ะ C U P B O A R D cupboard ตู้ แค่นั้นเองค่ะ นักเรียนทำให้ครบทั้ง 5 รูปนะคะ อัดวิดีโอมาส่งคุณครู คุณครูอยากให้นักเรียนได้ฝึกสะกดคำนะคะ แล้วก็อ่านออกเสียงคำศัพท์ในเบื้องต้นก่อนเนาะ แล้วก็คุณครูก็จะเก็บคะแนนไปเรื่อยๆด้วยนะ คุณครูมดรอดูคลิปการสะกดคำของเด็กๆอยู่นะคะ ผิดถูกไม่เป็นไรนะ ขอให้สะกดมาก่อน พยายามมาก่อนนะ ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ชั่วโมงต่อๆไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ